ร่องคืนคือที่ทำมันเกินไปแต่รับ
เดี๋ยววันนี้ก่อน สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำขนมสควิดเกมกันค่ะ
ร้อยแล้วตื่น เดี๋ยวก็ไม่รับหมากนี่อะไรบางทีมันที่นู่นที่ร่องมัน
ขั้นตอนอื่น แบนจะต้องแบนแป้งโนก่อน
ว่าได้ยังไม่รู้อะไรที่นู่นที่ร่องก็นอนว่าลุงเลยจะว่างยา
แบน ร้อยเอ้ย
มาดิ
รออยู่ไปทำงานนู่นที่ร่องยายเรายังไม่รับอยู่เรือ
แบน แบนเพโด แบน แบนเพโด
มันไม่รู้เลย
แบน แบนเพโด
มันยัง
รอก่อนนะคะ
ไปอะไรยังไงเออมันว่าวันไปตัดยางมันได้ยินอย่างขึ้นว่าได้ยินนานนานกลัวนะ
แล้วก็จะใช้ ที่นวดแป้งแบนมัน
ได้ยินอยู่นี่มันม่อนปล่อยเต็มร่างตัวไง
แบน แบนเพดู แล้วก็ไอ้วันไปสองขอยืมบล็อกเลยนะ
มันปล่อยแต่หมดเด็กนี่มันไม่ใช่คนบ้านนะไปเรียนจ้ามันไปเที่ยวมัน
เนี่ยแล้วก็วางบล็อกแม่พิมพ์ของเราลงไปค่ะ
เดี๋ยวเราเย็ดนี่ปล่อยนั่งล่างนี่ก็ปล่อยเพื่อมันยังเด็กเดียวจะได้ปล่อย
จะใช้เป็นรูปหัวใจนะ และก็ ใช้มีดนี่จะเป็นมีดของเล่นนะคะน้องๆห้ามใช้มีดจริงมานะคะ
ยัดมันอยู่ดีๆที่ไปมากเนี่ยยัดนะ ก็ว่าหนังหน้าบ้านนางยานาง
แล้วก็ใช้
มัน
เราดูหลังบ้านที่เราเล่นจากบ้านแม่นี่นี่
แซะแซะนะคะ
เราหนังหลังบ้านกับแม่
แซะ จะรอดไหม จึ๊บ
ก็หลังล่างบ้านอยู่ในนู่นเลย
โหหัวใจ อุ้ยอุ้ย
ไปนู่นไปมาไม่หนอง
ขนมสควิดเกม
Kang อยู่ในนู่นกันนี่หัวล่างอย่างหนอง Kang จะเป็นปอยอย่างนี้เลยล้านลายไปคือเรียวเราจบ
โอ้โห แกะได้ไปครึ่งนึงแล้ว เวลา เวลา
แม่งก็มันเล่นำเต้ากี่ปีแล้วเป็นทิพย์เหมือนกันนางยานะ
นี่
เออ
เอาออกมาแล้ว
เจ็ดแปดเก้าทิพมันมันจะปอกเลย
แล้ว ก็จะได้เอ้ ย แม่พิมพ์ แม่พิมพ์ไปไหนแล้ว
นี่น้อง Kang ไปทำบัตรประชาชนเลยแล้วนี่
อ้าว
เจ็ดปีแล้ว
และอุ้ย
ก็ทำเจ็ดปีแล้วนางยานะ
แม่พิมพ์หล่นค่ะ
เออให้พ่อไปพาไปทำเลยน้อง Kang แม่ไม่ว่างพ่อทำไปทำ
อุ้ย
วันไหนพ่อพาไปทำไปทำมิกกี้นะเดี๋ยวรอเดี๋ยวเฉยไม่เสียเวลา ถ้าก็บ้าน Kang ไป
นี่ก็บัดกาดเลยโว้ย
มันก็ไปทำไปทำกัน
ตาตามาเอ็ดเร็วว่า เหลือไปเนี่ยได้เลยมาเอ็ดว่าได้เดือนหน้ากาดเลย
นี่กันค่ะ
คาดเลยอย่ากงยา
อืมเดือนหน้า
ตามได้เลยตามฟอร์มก็งุยก็งุยก็ก็นู่น
เอ ออย่าเพิ่งเลย
ก็ว่าไม่มดยาแต่ได้เลย
มันไปจำปลงวันว่าง
เนี่ยไม่ได้ปล่อยเราก็ไม่ได้ตั้ม
ขนมสควิดเกมนะคะ